คือไม่ควรเพราะว่าการไปแสดงออกทางด้านการเมืองเนี่ยแสดงออกได้ในรูปแบบของลักษณะที่มีขอบเขต แต่อย่าไปแบบว่าเปิดป้ายว่าสีไหนสีไหนสีไหนเกลียดคนไหนชอบคนไหนไม่ควรเพราะว่ามันจะอยู่ในวงการลำบากนะฮะแล้วก็การที่ไปทำให้แบบว่าไปยุให้คนตบกันทำร้ายร่างกายกันมันมีความผิดทางด้านกฎหมายเราก็ไม่รู้ว่าทาทาเนี่ยเขาทำไปเพื่อที่จะแสวงผลในเรื่องของคอนเสิร์ตหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรเพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วนะอายุเขาจะ40แล้วนะฮะเขาต้องคิดให้ได้แล้วจะ40แล้วมันจะต้องและชีวิตก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วมันจะต้องระมัดระวังมากกว่าคนปกติเนี่ยหลายเท่าตัวเลยแล้วก็การมาแสดงออกให้คนทำร้ายร่างกายกันพี่ว่ามันไม่เหมาะสมการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้ไหมได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดอย่าลืมนะฮะว่าสังคมไทยอ่ะมันก็จะมีสีนั้นสีนู้นสีนี้แต่เราเนี่ยต้องหากินกับคนทุกสีเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเปิดตัวว่าฉันเกลียดคนนั้นฉันเกลียดคนนี้ฉันชอบคนนั้นฉันชอบคนนี้จนคนอาจจะไปมองว่าเราเป็นสลิ่มหรือเปล่ามันไม่สมควรควรจะนิ่งๆแล้วก็เมาส์มอยหอยกาบกันในเฉพาะกลุ่มเพื่อนฝูงมากกว่าไม่ควรที่จะมาเปิดป้ายว่าตัวเองเกลียดใครรักใครชอบใครมันไม่โอเคค่ะ ส่งผลกระทบอย่างน้อยแน่นอนเพราะว่าแฟนของทาทาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่าทาทาเนี่ยอายุจะ40ละรุ่นเนี้ยมันก็จะเป็นรุ่นอย่างเงี้ยหมดละพอเขาไม่ดูคอนเสิร์ตทาทาเขาก็อยู่กันได้อะเอาพูดตรงๆนะฮะเพราะว่าทาทาก็มีคอนเสิร์ตมาตั้งแต่สมัยเขายังเป็นวัยรุ่นแล้วนะฮะเราก็เฉยๆอยู่แล้วมันก็เพลงดังเขาก็มีหลายเพลงแล้วก็คนรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็มีกำลังซื้อเยอะแต่ถ้าเกิดไปมีการเรื่องของการเมืองชัดเจนมากจนเกินไปเนี่ยพี่ว่ามันก็จะมีผลกระทบเพราะว่ามันจะเห็นได้ชัดจากกรณีของปั้นจันมาแล้วนะฮะจากหนังเนี่ยแล้วมีการไปเปิดตัวตัวเองว่าตัวเองเชียร์ฝ่ายไหนรักฝ่ายไหนชอบฝ่ายไหนเนี่ยมันมีผลกระทบหมดกระทบมากเลยค่ะของพวกนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เด็ดขาดการเมืองนี่อย่าไปเปิดป้ายเปิดสีให้คนเห็นเลยนะฮะมีผลกระทบหมดนักร้องบางคนปากไม่ค่อยดีชอบด่าคนนั้นคนนู้นคนนี้สุดท้าย ลูกตัวเองก็ต้องทำมาหากินในวงการทุกวันนี้ยังสงบปากสงบคำเลยนักร้องคนนั้นนะ เก็บไว้ในใจดีที่สุดนะฮะเมาส์มอยหอยกาบเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่คิดเหมือนกันแล้วก็เวลาจะคุยอะไรก็แล้วแต่เราคือคนไทยเหมือนกันความเห็นแตกต่างกันไม่ผิดนะฮะแต่คนไทยส่วนใหญ่เราเก่งเราก็จะรู้กันว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะพูดในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนเช่นเรื่องของการเมืองคนไทยรู้ค่ะพนักงานออฟฟิศหรือว่าใครก็แล้วแต่นะเขาจะรู้กันว่าการหยิบเรื่องของการเมืองมาพูดบนโต๊ะอาหารหรือว่าในที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรพูดมันจะควรจะอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาชอบหรือคิดเห็นเหมือนคุณมากกว่า ถ้าเอามาพูดในที่ที่มันเห็นแล้วมันมีคนแย้งแตกต่างกันไปเนี่ยอย่าลืมนะฮะบางคนเนี่ยเขาก็รับฟังแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่เอาเลยบางคนเขาก็ต่อต้านมันจะมีแบบหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองแล้วการไปล้อเลียนใครว่าคนนั้นเป็นคางทงคางทูมพี่ก็ว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าก่อนที่เราจะมาสวยมาหล่อกันทุกวันเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็หน้าผีกันมาตลอดมาทั้งนั้นย้อนส่องกระจกดูหน้าตัวเองก่อนแล้วก็ก่อนจะไปด่าคนอื่นว่าเขาเป็นผีเนี่ยหน้าเก่าตอนที่สมัยเข้าวงการมาใหม่ๆหน้าเป็นยังไงกันเราต้องดูตรงนั้นด้วยพี่พูดโดยรวมนะฮะไม่ได้หมายถึงใครสักคนนะฮะพูดโดยรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเอาหน้าตาของคนมาล้อเลียนมากจนเกินไปโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองไม่ควรอย่างเด็ดขาด